สวัสดีครับ มาพบกับ EngineerStory นะครับ วันนี้เราจะมาคุยต่อจากคลิปที่แล้วที่ได้มีการนำเสนอเรื่องการเทคอนกรีตเสานะครับ ที่เป็นเสาสูงเกิน 3 เมตรนะครับ ซึ่งเสาตอนนั้นเนี่ยมีความสูงอยู่ที่4เมตร30นะครับ เราได้มีการแบ่งการเทคอนกรีต เสาออกเป็น 2 ครั้งนะครับ โดยจะเทที่ความสูง ที่ 3 เมตรนะครับ เท่ากับความสูงของแบบปกตินะครับ แล้วเราก็จะเท ความสูงต่อไปจนถึง4เมตร30นะครับ โดยส่วนที่เทเนี่ยจะเทต่อไปที่เมตร30 โดยเราจะเทคอนกรีตพร้อมกับ คานที่รัดหัวเสาด้วยนะครับ ซึ่งการที่เราเลือกการ เทคอนกรีตให้เป็น construction joint เนี่ยเพราะว่าการเทคอนกรีตที่ความสูง 4 เมตรในครั้งเดียว สำหรับการเทเสาที่ขนาดประมาณ 20 เซนติเมตรเนี่ย มันมีขนาดที่เล็กเกินไปมันเสานะครับทำให้โอกาสที่มันจะเกิดโพรงด้านล่างนะครับ มีสูงนะครับ เราจึงหลีกเลี่ยงนะครับ โดยการแบ่งเป็นเทให้มีรอยต่อ ซึ่งเป็นรอยต่อที่เราตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเทคอนกรีตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ครบกำหนด วันที่เราทำการแกะแบบนะครับ พร้อมกับคานนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูผลงานการเทเสานะครับ ที่เรามีการแบ่งเท2ครั้งนะครับ นะเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตรงรอยต่อที่ระดับความสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ ซึ่งตรงบริเวณรอยต่อนั้นผิวเสาที่ต่อเนื่องกัน นะครับ เราก็สังเกตว่ามันจะมีรอยต่อนิดนึง แล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นใต้เสานะครับ ตรงบริเวณใต้ เสากับคานก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะตรวจสอบนะครับ คุณภาพของรอยต่อเนี่ยเราก็มาดูว่าที่ผิวตรงรอยต่อมีการเชื่อมต่อกันดีหรือไม่นะครับ มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่ามีเป็นโพรงหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากการที่ เราได้ตรวจสอบนะครับเสาทุกต้นแล้วนะครับ มันก็จะมีเกิดเป็นลักษณะของรอยตามดนิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดจากการที่ตอนที่เราเข้าแบบเสานะครับ มันไม่ได้สนิทมากนะครับทำให้น้ำปูนเนี่ยมันไหลออกมาได้บ้างนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีเป็นลักษณะของตามด ซึ่งมีความลึกประมาณ 2 มิลถึง 5 มิลเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มี ผลกระทบกับการรับน้ำหนัก ของ เสาแต่อย่างใดนะครับ โดยรวมนะครับที่เราดูผิวเสาก็จะมีการต่อเชื่อมกัน ได้สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ได้มีโพรงนะครับ แต่อย่างใดนะครับ ในการก่อสร้างโดยเฉพาะ การเทคอนกรีตนะครับโครงสร้างแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก การที่เราหยุดเทคอนกรีตแล้วเกิดรอยต่อ เป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการ วางแผนเอาไว้ก่อนนะครับ ที่เขาเรียกว่า construction joint นะครับ โดยที่การทำงานจะต้องมีการเตรียมผิวนะครับ วางแผนอย่างดีนะครับ มีเหล็กเสริมวิ่งต่อเนื่อง นะครับ ก็จะทำให้การทำงานนั้น ตัวโครงสร้างมีความแข็งแรงตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ ดีกว่าที่เราจะเสี่ยงนะครับ โดยการเทคอนกรีตครั้งเดียวแล้วทำให้ตัวของชิ้นงานนั้นอาจจะเกิดคุณภาพที่ไม่ดีนะครับ เป็นโพรงซึ่งจะมีข้อเสียมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว สิ่งสำคัญก็คือเน้นที่คุณภาพของคอนกรีตนะครับ แล้วก็ทำงานที่ถูกต้องนะครับ การมีรอยต่อ นั้นไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรนะครับ ถ้าเราทำได้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะครับ